ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการต้มไก่แบบบ้านๆกันนะคะทุกคน
ต้มไก่ที่บ้าน แบบบ้านๆ
ต้มไก่ข้างบ้านนะคะนี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการก่อไฟก่อนนะคะ ขั้นตอนการก่อไฟ
ขั้นตอนการก่อไฟง่ายๆไม่ยาก ใช้คนอื่นก่อ
เอาทิชชู่มาทำไม
<laughs> นะเช็ดชู่ก็เอามาเสริมทับอันนี้เป็นน้ำมันเก่าพี่นุ้ย
น้ำมันทอดไก่
น้ำมันทอดลูกชิ้น
เอาเรื่องจริงเลยน้ำมันอะไร
น้ำมันทอดลูกชิ้น
ทอดลูกชิ้น
ฮะ
ทอดลูกชิ้น
ก็เมื่อก่อนพี่โด่งขายชิ้นไหมแน่ทีนี้น้ำมันอ่ะเราพอเก่าแล้วเราไม่ใช้ไง เราก็เลยเอามาไว้ก่อไฟ นะใส่เข้าไปแบบนี้เลยอันนี้กระดาษเช็ด
ใส่เข้าไปหรือราดเข้าไป
ราดเข้าไปกระดาษเช็ดชู่เนี่ย
ใช้แล้ว
ยังไม่ได้ใช้
<laughs>
ถ้าไม่มีนะครับ ให้ใช้กระดาษธรรมดากัน <laughs> นี่จุดแบบนี้เลยอ่ะพี่โดง ใส่ไฟ
ใส่ไฟใส่ไฟ
เนี่ย คนดีๆชอบใส่ไฟคนอื่น ใส่ไวๆนะครับไม่งั้นไฟจะดับ โอ้ยมันช้าแล้วพี่โดง นี่นะครับคนที่ว่าไม่มีเมียทำอะไรก็ลำบากยากไปหมดนะครับ
ดับแล้วมั้งน่ะ
จะดับยังไงเราก็ดึงขึ้นมาดิพี่นุ้ย
ดับแล้ว ดับแล้ว
ไม่ต้องกลัวถ้าใส่ขนาดนี้
ดับ
แน่นอน
<laughs>
ถ้ามันดับนะครับ
ก่อใหม่
ฮะ
ก่อใหม่
ใช่ ลุงแย่งมุกกันหมดแล้วอะ โอเคสรุปว่า
ดับ
สนิท ยังมีควันเราก็ยังมีความหวังใช่ไหมพี่นุ้ย นี่ไม่ใช่ไดไอนะ โอ้โห นี่นะครับพัดลมอย่างดี สุดยอด ถ้ายังมีควันก็ยังมีความหวังนะครับ
หวังว่า
หวังว่ามันจะติด เอาแล้วนะครับพัดเริ่มเหนื่อยแล้วนะเริ่มหาวิธีที่มันจะง่ายๆจริงๆแล้วฉีกให้เหลืออันนิดเดียวก็ง่ายนะครับ ความหวังของเรานะครับความหวังของเราถ้าจะลิบหลี่นะอะไรพี่หนู
น่าจะก่อใหม่
อันนี้ก็คือ รอบสองนะครับเพราะว่ารอบแรกไม่ติดเราต้องควรทำไงพี่ดง
จุดใหม่อีกรอบ
จุดใหม่อีกรอบหนึ่งถูกต้อง
ถ้ารอบนี้ไม่ติด
ถ้ารอบนี้ไม่ติด
เอาแบบบ้านๆเลยเอาแบบบ้านๆเลย
ก็จุดอีก ก็จุด เรื่องเมื่อกี้เนี้ยพี่ดงช้านะครับ ก็หาเขาเรียกว่าอะไรหา ถ่านที่จะเอามาใส่ให้มันลุกไม่ได้นะ นี่อย่างนี้นะครับเวลาการวางนะครับวางถ่านนะครับวางแบบนี้วางยองๆนะครับวางยองๆวางไม่ใช่วางซะแน่นตึ๊บเลยนะครับ วางแบบนี้นะครับนี่วางนี่วางล้อมๆอ่ะหมดละขนกูนี่โอ้หมดเลย นี่นะครับวางอย่างนี้นะครับ ไฟลุกง่ายๆโอ้โห ทำตั้งนานเพิ่งเจอตะหลิว
ทาน
โอ้มือดำไปหมดแล้วนะเพิ่งเจอตะหลิว เจอก็เหมือนไม่เจอแหละ เวนแท้ๆนะครับอ่ะนะครับก็ก่อไปแหละนะครับให้มันติด คนดูรอคอยนะครับเพราะว่าการก่อแบบนี้ ไม่มีให้เห็นได้ง่ายๆไม่มีใครก็ทำให้ดูหรอกนะครับเขาจะทำให้ดูก็ว่าก่อปุ๊บติดเลยอย่างนั้นนะครับ นี่ก็สรุปว่าเปื้อน
อันนี้ธรรมชาติเลย
นะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมชาติบำบัด
ไม่ใช่แล้วพี่นุ้ย นี่นะครับควันเยอะขนาดนี้นะครับมั่นใจได้เลยว่าติดมีไฟแล้ว
โอ้ไฟแลบแล้วไฟแลบไฟแลบ
ไฟแลบแล้ว นี่นะครับก็อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับเครื่องมือช่างนะครับเราสายช่างเราต้องใช้เครื่องมือช่างอันนี้เป็นไดโว่นะพี่โด่งนะ
ใช่ครับไดโว
ของอะไร
เคยัง
เจยังนะครับนี่แรงลมเป่า
พอพอพอ
เป็นไงพี่นุ้ย ถึงกับผมก็เจิงนะครับดูผมพี่โด่งโอ้ ดูแรงลมต้องอ่อนนะครับมันแรงจริงๆนะครับ
เอาผมแค่เป็นไงบ้างเลย
อ่ะไม่ได้ ผมไม่มี นี่ อ่ะให้ดูหน่อย
อยู่ดีมันก็ไม่มีผมนะไอ้โด่งอ่ะ
โอ้โหดูนะครับควัน ไม่ใช่ควันนะเขาเรียกว่าขี้เถ้า เอาไกลๆหน่อยได้พี่โด่งลมมันแรง
ท่อมันจะไหม้เปล่า
ก็นี่ขั้นตอนแรกเลยนะครับต้องมีหม้อมีน้ำใช่ไหมพี่โด่ง
ใช่ครับ
อันนี้คือการต้มไก่นะก็การต้มไก่นะครับก็ต้องมีหอมตะไคร้ข่า ใบมะกรูดอะไรแบบนี้นะครับได้นะครับก็ในเมื่อเราเป็นสายช่างนะครับเราก็จะทำแบบช่างๆแล้วกัน ตีทำไมพี่นุ้ยรู้ไหม
โต๊ะล้างยัง
ฮะ
โต๊ะล้างยัง
ไม่ต้องล้างนะครับก็อันนี้นะครับ
ทำไมอะ มันจะฆ่าเชื้อโรคไปในตัว
โอ้ยเอี่ยมอยู่แล้วนั่งทุกวันถู เยี่ยมนะครับนี่อันนี้คือตะไคร้นะครับตีให้แตกเพื่อที่จะให้กลิ่นของตะไคร้นะมันขึ้นนะครับข่าเหมือนกัน นะครับโอ้โหข่านะครับ อันนี้สรุปว่าเอาแก่ๆมาเลย นะครับนี่
โอ้โห
ทุบให้แตกแบบนี้ โอ้โหมีความ หอมนะครับผม
หอมอะไรนะ
ฮะ
หอมของอะไร
หอมของตูดแล้วมั้งไอ้ห่านี่หอมนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ ตีให้แตกนะครับให้กลิ่นมันออกมานะครับก็จะเป็นต้มไก่อ่ะขอไก่หน่อยพี่ดง นี่นะครับไก่ซื้อมาจากตลาดนะครับ เป็นตัวแบบนี้นะครับ
ทุบอีกเหรอ
ไม่ต้องล้าง
ทุบอีกเหรอ
ฮะ
ทุบเหรอ
ไม่ต้องทุบไก่จะทุบทำไมพี่นุ้ย ไม่ต้องล้างนะครับผมก็เขาล้างมาแล้วล่ะนะเขาทำมาขายเนี่ย นะครับใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ต้มไก่นะครับโอเคปิดฝาพี่ดงไม่ใช่ นี่อย่างนี้นะครับ โอเคแค่นี้แหละจบวิธีการ ต้มไก่ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนสุกก็แล้วกัน นี่นะครับเวลาเราต้มไปเนี่ยประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะเราก็มาเปิดหม้อดูสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับการที่
โอ้โหที่จับหม้อนะ
มันร้อนพี่นุ้ยมันร้อนนะครับนี่แบบนี้ ว้าว
โอ้
แล้วเราจะรู้ยังไงมันสุกไม่สุกพี่นุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมากนะพี่นุ้ยมาใกล้
ฮะ
พี่นุ้ยมาใกล้ นี่ดูรายละเอียดหน่อยเอากลิ่นเข้าไปเอากลิ่นเข้าไป คน
มันจะมาไงได้
ให้คนดูได้กลิ่นด้วยนะ อันนี้นะ
เฮ้ยแต่มันเปลี่ยนสีมันพองขนาดแล้วน้ำมันยุบไปต้องเยอะแล้วมันน่าจะสุกแล้วล่ะ
ฮะ อันนี้นะครับดูขอบหม้อพี่นุ้ยดูขอบหม้อขอบหม้อนะครับเป็นไง
มันไก่มันไก่
ผลของการที่เราไม่ได้ล้างไก่ ก็จะประมาณนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ครูพี่หนูบอกว่าสุกแล้วนะครับเราก็จะทำการยกลงแล้วกัน ก็นี่นะครับมาถึงขั้นตอนอะไรพี่นุ้ย
กินกิน
ชิ
อ๋อ
มว่า
ชิมมันต้องนิดเดียวนะ
สุกฮะ
ชิมมันต้องนิดเดียวนะไม่ใช่กินนะ
นิดเดียวโอเค นะครับ
ถ้ากินมันจะเยอะ
เราก็จะทำการนะครับ
แหกขาเลยเหรอ
สลับไก่ก่อนนะครับนี่แบบนี้โอ้โหพี่นุ้ย
โอ้
ดูอกไก่ฮะ
จั่วจั่วจั่ว
โอ้โหนี่ส้มตีนไก่นะครับนี่พี่นุ้ยแหกแบบนี้แล้ว
เนี่ยแสดงว่าสุกถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ยเนื้อมันหลุดออกจากกระดูกเงี้ย
ฮะ นี่อันนี้ชมพูเลยนะ
สุก
เนี่ยชมพูเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเด็ดโอ้ย นะครับนี่ ตีนไก่นี่ตีนนี่ เอาไว้ให้พี่กดพี่กดชอบมาก ใช่ไหมพี่นุ้ย อันนี้ตูดไว้ให้พี่กดอีกเหมือนกันนะครับ
พี่โก้ชอบตูดเหรอ
ใช่ นี่นะครับก็อันนี้
เฮ้ยมา
เฮ้ย นี่นะครับ เป็นอะไรที่ชมพู เดี๋ยวมึงไม่ได้เข้าคลิปตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย จะชิมเดี๋ยวไอ้เหี้ย อ้าวกูให้มึงชิมหน่อยเดียวพอ อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
นี่นะครับนี่พี่นุ้ยนะครับ โอ้โหช่ำๆ
ชิมไม่ใช่
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรพี่นุ้ยฉ่ำกว่านะ
แฉะ
อันนี้ชิม
อันนี้แฉะ
อันนั้นกิน
อันนั้นแฉะ
เรียบร้อย พี่โด่งกินได้นะ นี่นะครับ
นะพี่โด่งแบบช้อนพี่โด่งเพื่อน
ชิม
ไม่ต้องเอาช้อนแล้วนี่แค่ตะแงะดึงดิดึงให้พี่โด่งดิ
ได้มือกูเปื้อนกว่ามือมึงอีกเยอะ เอาพริกใส่ด้วย สวยงาม
นั่นไง
นั่นไง
จับปั๊บนี่โจกปุ๊บ
คนไม่ทันคนไม่ทัน
ของแท้ พริกด้วยพี่โดงเผ็ดนะ เอาเถอะพี่นุ้ยกูว่ามึงปิดคลิปเถอะ
เอาพอ
พี่หนูกลัวพี่หนูข้าวมาแล้ว
ไม่ได้กินข้าวพอ
ปิดคลิปเถอะนะโอ้โหแต่ถือว่าสุกนะพี่นุ้ยแหกเดี๋ยวเราแหกดูนะ นี่ สุกนะ
สุก
นี่โอ้โห
พอดิอย่าแหกเยอะเดี๋ยวพวกมันก็มากันอีกแล้ว
โอเค ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะพี่นุ้ย
พอแล้วแค่นี้แหละพอ
ไก่ต้มบ้านๆนะ เป็นไง
ไก่ต้มหรือต้มไก่ ต้มไก่
ต้มไก่ อ่ะปิดคลิปเลยแล้วกัน